สรุปขั้นตอนการขอวีซ่า DTV เข้าไทยทางออนไลน์ ระยะเวลา ห้า ปีอยู่ได้ หก เดือนต่อครั้ง ครับ เป็นวีซ่าที่ขอทางออนไลน์เท่านั้นนะ Destination Thailand Visa มาเปลี่ยนวีซ่าในไทยไม่ได้นะ เผื่อใครจะถาม <laughs> ฉะนั้นขอออนไลน์กับสถานทูตไทยในประเทศที่ชาวต่างชาติอยู่ ทำได้วีซ่าแล้วถึงค่อยขึ้นเครื่องบินมา ครับ แล้วก็ทำผ่านเว็บไซต์ thai e visa dot go dot th ครับ แต่ว่าไม่ต้องเดินทาง เพราะว่าวีซ่าก็ส่งมาทางอีเมล ไม่ต้องไปสถานทูตใดๆเลย จ่ายเงินก็จ่ายออนไลน์อยู่แล้ว ครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้บรรยายสรรพคุณอะไรมากนะ เพราะมีพูดวิดีโอแยกไปแล้วว่า DTV เนี่ยมันดียังไง แล้วก็ รายการเอกสารอย่างละเอียด ซึ่งในนี้จะพูดแค่คร่าวๆนะครับ ครับ ก็ซึ่งออฟเชื่อว่ามันดีมากนะ อันนี้นะ ก็คือไม่ใช่เฉพาะคนยังทำงานอยู่เท่านั้นที่จะขอได้นะ เพราะว่าถ้าดัดแปลงนิดนึงเนี่ย คนสูงอายุก็ขอได้ <laughs> เออ ครับ ทีนี้ ระยะเวลาเอาแค่สรุปก็คืออยู่ในไทยได้ครั้งละสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เป็น multiple entry ไม่ต้องไปทำ re-entry permit เลย เพราะว่าเป็น multi อยู่แล้วนะครับ เข้าออกไทยได้ไม่จำกัด อ่า แต่ว่าอยู่ได้ครั้งละ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็ต่ออายุได้อีกหนึ่งครั้ง อ่า ในรอบหนึ่งปีเนี่ยต่ออายุในไทยได้หนึ่งครั้งก็ได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเหมือนกัน ถ้าว่าถ้าเราอยู่ยาว ครั้งรอบแรกเข้ามาปุ๊บอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วไปต่ออายุได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบก็เกือบปีไง ก็ออกข้อเสียคือออกปีละครั้ง ออกจากไทยต้องออกจากไทยปีละครั้ง เออ ครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือค่าธรรมเนียมวีซ่า หนึ่งหมื่น บาท แอบสูง แต่ว่าถ้าเทียบกับระยะเวลาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเค เริ่มต้นขั้นตอนนะครับ จะเป็นการอธิบายขั้นตอนการ โดยสรุปดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครทำออนไลน์เป็นอยู่แล้ว แค่ฟังตรงนี้ก็ไปทำได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังงงๆอยู่ก็ดูข้างล่างนะครับ ใต้โพสต์ก็จะมีวิดีโอที่อ๊อฟเคยพูดถึงอยู่ ว่าเข้าเว็บจะกดอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เริ่มต้นเลยเข้าเว็บ thai e visa dot go dot th หรือมาดูลิงก์ในโพสต์นะครับ ดูใต้วิดีโอ ทีนี้ เริ่มต้นเราก็เข้ามาแล้วสมัคร ไอ ดี ตั้งรหัสผ่าน พอกดเข้าไปปุ๊บอ่าเราก็เลือกประเทศที่เราถือพาสปอร์ตก็ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยแหละ เราก็ต้องเลือกว่าขณะนั้นเราอยู่ในประเทศอะไร เหมือนคำถามดักนะเพราะว่า มีพาสปอร์ตประเทศอะไรก็ ถ้าทางกฎระเบียบเนี่ยเราจะต้องขอ วีซ่าในขณะที่เราอยู่ประเทศตัวเองเท่านั้น ครับก็จะมีคนถามว่าเออ เหมือนว่าไม่ได้อยู่ประเทศตัวเองแล้วจะขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตามกฎระเบียบต้องเป็นแบบนั้น เพราะถ้าเรา เอ่อขอไปแล้วถ้าสถานทูตเขาไม่ เขาไม่ชัวร์เราอยู่จริงหรือเปล่าเขาอาจจะขอหลักฐาน ครับแล้วก็บางประเทศต้องเลือกต่อจากนั้นก็เลือกสถานทูตเพราะว่าบางประเทศเนี่ยมีหลายสถานทูตอยู่ในนั้นอย่างเช่นอเมริกามีสี่แห่งเยอรมนีมีสามแห่งจีนมีเป็นสิบ ญี่ปุ่นมีสองแห่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกให้ถูก ตามที่อยู่ทะเบียนตามทะเบียนบ้านที่เราส่งไป ครับสถานทูตไทยที่อยู่ใกล้ที่อยู่ของจริงของเรามากที่สุด ครับแล้วก็ประเภทวีซ่าต้องเลือกเป็น Destination Thailand Visa นะ เออก็คือเขาจะมีหมวดหมู่อยู่แล้วเลือกให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกผิดประเภทก็มีโอกาสถูกปฏิเสธสูง คือขออันไหนเออเราเลือกอันไหนเขาก็จะยึดว่าเราจะขออันนั้นแล้วก็ผ่าน step นี้ไปจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะ ครับแล้วก็หน้าถัดไป ครับสรุปว่าหน้าแรกต้องเลือกให้ถูกให้หมดเพราะว่าแก้ไม่ได้แล้ว ถ้าถ้าเลือกผิดก็กรอกใหม่สถานเดียวเออ แล้วก็หน้าถัดไป อัปโหลดรูปพาสปอร์ต แล้วก็รูปถ่ายติดวีซ่า ซึ่งอันนี้ถ่ายให้ชัดหน่อยนะเอกสารทุกอย่างนะถ่ายให้ชัดหน่อย ถ้าไม่ชัดก็เดี๋ยวเขาก็ขอใหม่ก็แค่นั้นแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะเสียเวลามากขึ้นไง เออบางคนนี่ถ่ายแบบว่าตั้งกล้องสกไกลเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นนะคือตั้งกล้องใกล้ๆแล้วก็มุมตรงนะครับ เออเอาแค่ชัดแล้วก็เห็นรายละเอียดทั้งหมดน่ะก็โอเค ครับแล้วก็รูปถ่ายก็เหมือนกันรูปถ่ายถ่ายเองได้ไม่ต้องไปถ่ายที่ร้านแต่เขาจะมีตัวอย่างให้นะครับก็ดูตามในนั้นก็ได้เออแล้วก็ พอเราอัพพาสปอร์ตไปเนี่ยมันจะขึ้นว่าจะให้เติมอัตโนมัติไหม เติมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีระบบเติมข้อมูลจากพาสปอร์ตลงในแบบฟอร์ม ครับแล้วข้อมูลบางส่วนเนี่ยจะถูกเติมลงไปก็ โอเคเติมก็ได้แต่ว่าต้องตรวจก่อนเพราะบางทีเติมผิด ครับก็คือถัดมาก็คือกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตนะครับก็จะเป็นพวกชื่อนามสกุลวันเกิด สัญชาติอะไรพวกนี้นะครับก็เลือกให้ถูกแต่ว่าระวังจุดระวังที่สองนะครับก็คือ การสะกดชื่อ เพราะว่าบางคน ชื่อมีอักขระพิเศษ อ่าพวกยุโรปเนี่ยมีชอบมี บางบางประเทศนะนะ มีวงกลมมีขีดขีดมีอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องสะกดชื่อเป็นตามหลักภาษาอังกฤษ บางทีมันจะมีบอกในพาสปอร์ตอยู่แล้วนะแต่ละคนคงจะรู้นะครับฉะนั้นก็คือมันเติมไอตัวอักษรพิเศษไม่ได้ไงฉะนั้นก็ต้องสะกดเป็นตามหลักภาษาอังกฤษก็คือเอาให้ถูกต้อง ถ้าสะกดผิดขึ้นมาก็ โดนปฏิเสธวีซ่าเหมือนกัน อาจจะลองเช็คกับในเว็บสถานทูตดูก่อนก็ได้เขาอาจจะมีบอกอยู่หรือว่าลองถามสถานทูตดูก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ถัดมาก็คือพวกที่อยู่นะครับ อาชีพรายได้ อ่า ก็ รายได้ก็คือคิดเป็นต่อปี บางคนบอกว่าเออแล้วเป็นเงิน ยู เอส นะครับบางคนบอกว่าฉันเป็นเงินยูโรอ่ะก็ไปคำนวณเป็น ยู เอส ว่าปีหนึ่งมีรายได้สักเท่าไหร่ ครับแล้วก็ หน้าถัดไปก็คือกรอกข้อมูลการเดินทาง อ๋อสำคัญมากคือนอกจากชื่อแล้วเนี่ยข้อมูลในพาสปอร์ตก็ต้องถูกต้องด้วยนะเออวันออกพาสปอร์ตวันหมดอายุพาสปอร์ตอื่นๆต้องเอาให้ถูกต้อง ครับเพราะถ้าไม่ถูกก็โดนปฏิเสธอีกเหมือนกัน <laughs> คือเขาซีเรียสกับข้อมูล ว่าต้องตรงกับพาสปอร์ตมากเลยอ่ะ นะครับแล้วก็ หน้าถัดไปคือข้อมูลการเดินทางคืออันอื่นอ่ะเราอาจจะผิดบ้างได้นะ ที่ไม่ใช่ข้อมูลพาสปอร์ตนะนะเออ ทีนี้ข้อมูลการเดินทางวันเข้าไทยวันออกจากไทย ก็ DTV อยู่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่แล้วฉะนั้นก็ต่อให้บอกว่ามาแล้วจะอยู่ห้าปีเลยหมายถึงว่าเข้าเข้าออกออกเนี่ยก็ต้องเติมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนครับเขาจะมีตัวนับให้นะครับ เอ่อเลือกวันเข้าเลือกวันออกเสร็จแล้วเขาจะมีขึ้นว่ากี่วันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบที่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็กรอกที่อยู่ในไทย อ่าทีนี้ก็แยกแล้วนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่คงพักบ้านคนไทยอยู่แล้วฉะนั้นก็ต้องเลือกเป็น private accommodation หรือคำอะไรที่คล้ายกันเพราะว่าคำพูดเขาจะมีเปลี่ยนได้ คือคำเลือกประมาณว่าที่อยู่ส่วนบุคคลอะไรประมาณเนี้ย ครับแล้วก็ใส่ชื่อคนไทยไปที่พักด้วยแล้วก็ต้องส่งหลักฐานของคนนั้นด้วยนะ ครับแล้วก็ ถ้าใครที่เช่าที่พัก ซึ่งน่าจะยากอยู่นะยังไม่ได้เข้ามาเลย อ่าแต่สมมุติว่ามีก็ต้องเป็นที่ชื่อที่พักของเรา ก็คืออาจจะเลือกเป็นโรงแรมหรือเลือกอื่นๆนะครับ อ่าแต่ยังไงก็เลือกพักบ้านคนไทยนี่น่าจะสะดวกสุด ยิ่งคนจะอยู่ยาวด้วย น่าจะมี ครับแล้วก็หน้าถัดไปก็คืออัปโหลดเอกสารนะครับ ก็จะมีอันนึงที่บอกว่า document indicating current location ก็เหมือนเชิงว่าเป็นเอกสารยืนยันว่าสามารถขอวีซ่าไทยในประเทศนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอันที่สามเลย เพราะอันที่หนึ่งกับสองของเอกสารอัปโหลดเนี่ยเขาเติมไปแล้วก็คือพาสปอร์ตกับรูปถ่าย ที่เราอัพไปแล้ว อันที่สามนี่ก็น่าจะเป็นอัพเป็น บัตรประชาชนของเขา ของของตัวชาวต่างชาติหรือเป็นใบขับขี่ก็ได้ อ่าหรือหมวดนี้ออฟจะมักจะอัพเอ่อถ้าเกิดคือมันมีไม่กี่หมวดนะนะออฟก็มักจะจับเอาตาประทับเข้าไทย มาใส่ในหมวดนี้ด้วยคือจะอัพได้แค่ไฟล์เดียวนะครับฉะนั้นเอารูปมาต่อกันแล้วค่อยอัพ แล้วก็อื่นๆเนี่ยอันนี้เอาคร่าวๆนะละเอียดไปดูในอีกวิดีโอนึงนะครับหลักฐานการเงิน บัญชีธนาคารต่างประเทศก็ได้นะแต่ว่าต้องมีเงินขั้นต่ำ ห้าแสน บาทต่อเนื่องสามเดือน เป็นบัญชีไทยหรือต่างประเทศก็ได้ ครับก็ข้อดีของการขอในต่างประเทศคือใช้บัญชีประเทศนั้นได้เพราะว่ามาไทยก็คือเปิดบัญชีไม่ได้นะ เอ่อมีวีซ่า DTV ก็เปิดบัญชีไทยไม่ได้นะเออเป็นมันเป็นถือเป็นวีซ่าหมวดท่องเที่ยวไง ฉะนั้นใช้บัญชีต่างประเทศไปเลยหรือถ้าบังเอิญมีบัญชีไทยก็มีเงิน ห้าแสน ต่อเนื่องสามเดือนก็ใช้ได้ ครับส่วนเงิน ห้าแสน นี้อาจจะต้องดูเว็บสถานทูตนะบางที่เขาก็ไม่ซีเรียสบางที่เขาเอาแค่เดือนเดียว ครับแล้วก็ถัดมาอันนี้แหละสำคัญแล้ว ครับ หลักฐาน ทำงานในต่างประเทศหรือ หลักฐาน Soft Power Medical Treatment ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบเข้าขอ DTV แบบไหนเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งมีสามอย่าง หลักฐานการทำงานในต่างประเทศหรือหลักฐาน Soft Power หรือหลักฐาน Medical Treatment ครับเอามีอธิบายในวิดีโอรายการเอกสารแล้วฉะนั้นไม่ไม่ขยายความมากก็หลักฐานการทำงานก็อย่างเช่นนะครับ ต้องบอกก่อนในต่างประเทศเท่านั้นนะ ในไทยไม่ได้นะ หรือเอกสารเกษียณไม่ได้นะต้องเป็นยังทำงานอยู่เท่านั้นนะครับ เช่นหนังสือรับรองงานสัญญาจ้างสลิปเงินเดือน หรือถ้าธุรกิจใบจดทะเบียนธุรกิจ หลักฐานการรับเงินผลงานออนไลน์ครับบางคนทำ อะไรเดียทำฟรีแลนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอได้แต่ต้องส่งหลักฐานให้เขาดู ครับแล้วก็ถ้าใช้หมวด Soft Power ก็คือมาเรียนสารพัดน่ะ ทำอาหารมวยไทย หรืออะไรที่เป็นศิลปะไทยสารพัดน่ะมา take course น่ะไอ้พวกนี้ต้องจ่ายตังค์นะ ก็ต้องไป อาจจะถามสถานทูตก่อนก็อย่างเช่นหนังสือรับรองจากสถาบัน ใบอนุญาตของสถาบัน ใบเสร็จตารางเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ Soft Power Medical Treatment ก็ มารักษาพยาบาลไง เป็นการรักษาระยะยาวครับก็คล้ายๆกันใบอนุญาตของสถานพยาบาลจดหมายรับรอง ใบเสร็จอะไรประมาณเนี้ย ครับก็ถ้าขาดอะไรสถานทูตเขาก็จะขอเพิ่ม โอเคแล้วก็อัปโหลดเอกสารทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คร่าวๆมีหมวดแค่นี้นะครับ แล้วก็จ่ายค่าวีซ่าทางออนไลน์ผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้ ครับแล้วก็รอผลอนุมัติจากสถานทูตประมาณ สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันทำการ ครับแล้วก็สุดท้ายก็วีซ่าก็ส่งมาทางอีเมลนะครับแล้วก็เก็บไว้ในมือถือ หรือปริ้นออกมาก็ได้นะครับแล้วก็พอเข้าไทยก็โชว์ให้ตมไทยดูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดูเนี่ยบางทีเขาปั๊มฟรีวีซ่าให้นะเซ็งเลย ก็คือก็ต้องจะให้วีซ่า DTV มีผลก็ต้องออกจากไทยแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ นะครับถ้าลืมโชว์นะครับฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเขาปั๊มอะไรมานะครับ ต้องบอกเขาก่อนคือปั๊มแล้วแก้ไม่ได้ต้องบอกเขาก่อนนะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่ยากอะไรนะครับถ้าเกิดใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ